อเล็กซานเดอร์สเตเดียมจ้ามองนี่ละ ทางไปทางนี้ละพี่น้องเนี่ยทางไปทางพี่ ทางพี่จ้ะเนี่ยทางเข้าไป ตอนนี้เขาปิดประตูหมดเลยนะพี่น้องก็หาไม่ค้นไปเนาะเพราะว่ามันใกล้สิหอนงานเพิ่นแล้วเนาะ นี่แหละ ใกล้สิหอนงานเพิ่นแล้วเพิ่นก็ปิดประตูเรียบร้อยหมด เพิ่นจะเคลียร์พื้นที่เนาะมองนี่นะสนามกีฬาจ้าอเล็กซานเดอร์สเตเดียม พี่น้องยางไปทางพี่เนาะอันนี้มาหอดถนนใหญ่ ทะลุหอดถนนใหญ่แล้วอันนี้ เขาจะไป ทางในเมือง ทางใน <laughs> ทางพี่กับเมืองคือกันเป็นว่าจะไปทางในหมองไปนั่งเพิ่นใหญ่ว่าอยากไปเดิมจักหน่อยก็จะไปไปน้ำเพิ่น มันนี่เป็นวันของเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังซอยเฮาทุกอย่างแล้ว ก็ไปย่างน้ำเพิ่นแน่ อิหยังก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยมาแล้วโอ้พี่น้องต้นแอปเปิ้ล พาพี่น้องมาเบิ่งแอปเปิ้ลเนี่ย ต้นแอปเปิ้ลต่ำๆเนี่ยพี่น้องบ่ หน่วยเต็มเนาะนี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ คอรอแคแลเต็มอยู่ นี่ กินเบิ่งมันสิสมบ่ เราสามารถเก็บกินได้เนาะ สมบ่ มันบ่ทันใหญ่มันกำลังเขียวอยู่ แต่กับมันใหญ่กับคนกัน เขาบ่ค่อยกินอยู่แล้วนะพี่น้องฝรั่งน่ะเขาบ่ค่อยนั่นอยู่แล้วคือจังบ้านเฮาเห็นบักม่วงล้นนั่นล่ะบ่เก็บอยู่แล้วเนี่ยนะเต็มต้นอยู่ นี่ หืม แต่หมกม่วงหน่อยบ้านเฮาล่ะมันก็ฝาดๆเปรี้ยวๆเนาะ พี่น้องเต็มอยู่ หน่วยเต็มอยู่พี่น้องเห็นปะ โอ้ยลมก็แห้ง ต้นบ่สูงนะพี่น้องไอ้เบิ่งต้นมัน ให้พี่น้องไอ้เบิ่งต้นมันเนี่ยต้นมันซ้ำนี่ล่ะ หน่วยเต็มอยู่ หน่วยหลากอยู่ นะพี่น้องธรรมดาเนี่ยมันจะมี กระลอกหลายนะก็อุตส่าห์เอานั่นมาพี่น้อง ก็บักทั่วมาให้มัน ก็บักทั่วมาให้กระลอกกระลอกตัวบ่มาซ้ำมันนี่ กระลอกบ่ออกมาซ้ำ โอ้ยเนาะ ผิดหวังอย่างแรงมันนอนตะแคงบ่ได้ กินมาแอปเปิ้ล พญายืนถามมองรถไม่มากพอดี ดีแล้วบ่ห้องใจบอกกับมอเตอร์ไทยลูก วิดีโอ รถแม่ เห็นแม่ถ่ายวิดีโอกันเลยเบาๆ ฮันซันบ้านสองบางพี่ มีแต่หลังใหญ่ๆ ก็กินบักแอปเปิลพี่น้องมันฝาดมันน้อยๆอยู่เนาะ มันน้อยมันก็ฝาด กันบ้านเฮาก็เป็น อันบักม่วงน้อย พี่น้องอันนี้ก็ว่าต้นโพนะ ต้นโพบ้านเฮาเนี่ยก็ว่าต้นโพแหละพี่น้องเห็นบ่ ต้นโพคักๆนี่แหละแต่มาอยู่บ้านนี่มันใบมันน้อยเนาะนี่ต้นโพเลย พี่น้องเห็นบ่นี่ ต้นโพนี่แหละเคยว่า ต้นบักยางใหญ่นึง ไปหาเบิ่งข้างต้นก่อนเผื่อมีหวย เผื่อมีเลขเด็ด เผื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาเนาะ เพิ่นมีโชคมีลาภ อุ้ยต้นบักยางใหญ่เลยพี่น้อง ขอยสิหาพ่อมาได้เนาะเลขบัดที่นี้ อันก็สิให้ลูกสร้างถือกับโทรมาให้เบิ่งในเด้อนำเบอร์หยังก็ได้เบอร์หยังก็ได้ ให้ลูกได้เห็นในเด้อ อยู่ไสน้อมี นำเบอร์โชคดี <laughs> แม่นอีหลีพี่น้องต้นโพแม่นอีหลีพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งบ่ต้นโพเนาะ นี่ก็ให้เบิ่งต่ำๆ ให้เบิ่งต่ำๆใบใบโพแหละพี่น้องใบอีหลีใบใบโพอีหลีนะ พี่น้องว่าบ่นี่นี่คือใบโพเนาะ แม่นอีหลี แต่ก่อนก็ว่ามันใบโพอีหลีพี่น้องต้นโพอีหลี ต้นที่พระพุทธเจ้า ต้นของพระพุทธเจ้าเนาะ ก็กระบังเด้อเบิ่งหนังเรื่องพระพุทธเจ้าเด้ ไปมักเบิ่ง เบิ่งน้ำไหน้ำทุเทือย่ำเบิ่งก็ได้ อืม กินบักแอปเปิลเขียว ทั้งคุณนะพี่น้องนะมองคุณมอง มองหันเนาะมองแม่ยาคอยว่าเป็นเอาแม่ยาเขาไป เป็นเชิดเนาะคน มีแม่ยาก็อยู่หันก็ไป เผาอยู่หันเนาะแล้วตายแล้วเนาะ แล้วเขาก็ใส่ซื้อเขียนซื้อไว้เขียนยังไว้ นั่นแหละทั้งคุณมองตึกอ่ะ มันนี่เขาก็ใส่ซื้อหลายๆหลายๆเรื่องกันไปหลายๆหลายๆ มันนี่ข่อยเนาะคมจะก่จะก่อนขยานยานพี่น้องก็ว่าซื้อข่อยย่านเนาะ ข่อยย่าน ผัวพาไปตั้งหลายเธอบ่เคยไปบัดย่ำไปก็โอเคเนาะบ่ได้บ่มันมัน มันบ่ได้คือจังเฮาคิดไว้เนาะ ก็พอไปก็ ไปยืนเคารพเพิ่นนั่นล่ะไปยืนเคารพเพิ่นเคารพซื้อตอนแรกก็ถืออยู่นะครั้งที่แรกก็ถือครั้งสองก็ถือครั้งที่สาม ไปยืนทันแล้วมันหนาวน้ำหิมะกระตกนะมันไปยืนเคารพเพิ่นก่อนช่วงคริสต์มาสนะพี่น้อง พอไปยืนเคารพเพิ่น ไปยืนเคารพผิดซื้อ ไปยืนนั่นผิดซื้อเพราะอันป้ายก็คือคือกันเนาะ ผัวก็เลยบอกว่าที่รักแม่อยู่ทางนี้นะเอ้า ลืมเบิ่งซื้อไปยืนเบิ่งแต่ป้ายคือคือกันซื้อพอมันหนาวแห้งกันลืมเหมือดพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องจะไหนก็ไปเบิ่งอันต่อข้างหน้าเนาะมาแต่เปิดไปหอดใจแล้วพี่น้องไปเบิ่งจ้า พี่น้องอาเกี่ยวสวนแล้วก็สิไม่ย่างช้อปปิ้งต่อกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พามาซื้อของ คือจังอันตึกยังคือจังให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะงั้นเนาะ เนี่ยมาย่างมาช้อปปิ้ง อยู่ห้างอาสดาจ้ะ มาซื้อของใส่จักน้อยมันในวันหยุดเนาะ พี่น้องมาเบิ่งโอ้ย ลมก็แห้ง มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน มันมีหยังแน่ ซื้อของกินสองใส่จักน้อย One stop service มีทุกอย่าง มาเมืองนี้มีทุกอย่าง แต่ก่อนรถเมล์สิมาเมืองนี้นะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปิดแล้ว ข่าวแล้วจ้าข่าวแล้ว เรามาเบิ่งน้ำกัน ไปจ้าลงบันไดเลื่อน ไปน้ำพ่อใหญ่ พี่น้องกันบ่ Welcome to One Stop Shopping นั่นแหละพี่น้องไปน้ำกัน พามาซื้อของมานี่ พ่อใหญ่ไปซื้อหนังสือพิมพ์ พี่น้องเฮากันย่างมาช้อปปิ้งน้ำกันนะคะ มันนี่ค่ะมี ทุกอย่างนะเห็นจ้าพี่น้องเห็นบ่ มีทุกอย่างนะเห็นโทษได้พี่น้องยางฝ่าวจักหน่อยเนาะ เนี่ยย่างให้เบิ่งน้ำกัน นี่ก็มีทุกอย่างพอสิไปไปร้านนั้น อืม The Food Warehouse โอ้ เขาไปซื้อร้านนั้นพวกนั้นก็อ๋อก็ ไปร้านนี้จ้าพี่น้องใกล้แล้ว นี่ ไปร้านนี้ มีทุกอย่างมันพี่น้องเห็นบ่ หลังจากไปสวนแล้วก็มาเมืองนี้อันนั้นก็อาสดาอันนี้เมืองนี้อาสดานะจ๊ะ ก็บอกแล้ว มีทุกอย่างในนี่พี่น้องมาเบิ่ง มาซื้อน้ำกันจ้าแล้วเขาไปซื้อก่อน เขาไปซื้อน้ำร้านนี้ก่อนพี่น้องไปไปน้ำกันจ้า จ้าพี่น้องไปช้อปปิ้งมาแล้ว
Yeah.
ได้ของใส่น้ำนะพี่น้องมานี่ได้ของใส่น้ำ ได้ของใส่อันนี้ไปซื้ออยู่อันมงโมนี่ช็อปมงนี่มา ได้น้ำมันนี่แล้วพี่น้องนี่นะได้ของใส่จ้า ก็เลยมานั่งเดิมในผับนี่พี่น้องแพงแพงนะ เมดนี่ หมดนี่สี่สิบปอนด์พี่น้องบ่
I like Dove.
ก็สิสองพันตัวหมดนี่
Yeah, I've, I've used Dove, Dove
Dove is nice.
นั่นแหละพี่น้องก็ก็ไปซื้อมา
before. Um, simple, the simple stuff's quite good.
แล้วก็มานั่งดื่มกับพ่อ ใหญ่ในผับนะ
Most of that's not got any fragrances or no, no funny stuff.
มานั่งดื่มกับพ่อใหญ่ในผับพี่น้องนั่นนะผับเพิ่นให้เบิ่งจักหน่อย มานั่งดื่มในผับนี่นั่งดื่มในผับจ้าพี่น้องให้บอกพี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยผับจ้าพี่น้องมานั่งดื่มในผับนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งงามมานั่งดื่มในผับนี่พอไปพ่อใหญ่เพิ่นมาทุกอาทิตย์แล้วหมองนี่ที่เพิ่นไปเพิ่นไปก็มาหมองนี่แหละนาเล้งสวัสดีครับเฟิร์สนาเล้งนาเล้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ยพ่อใหญ่เป็นมาสวัสดีครับเพิ่นออกมาแต่ช้อปปิ้ง <laughs> ซอยเมียพ่อใหญ่พาไปซื้ออันนี้นะของใส่จ้าพอดีของใส่หมดเนาะนี่ก็เลยไปซื้อนี่แหละก็เลยมานั่งไก่หน้าต่างหมองนี่จะหน่อยไม่มาดึงตั้งพี่น่ะพี่พี่น้องเห็นบ่อันนี้สถานีรถไฟตั้งพุ่นสถานีรถไฟจ้าเนาะให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันมันง่ายสะดวกสบายเนาะออกจากหมองช้อปปิ้งแล้วก็มาหมองนี้เนาะอันนี้หมู่พ่อใหญ่ทั้งนั้นเลยนะหมู่เพิ่นทั้งนั้นเลยมีแต่หนุ่มๆหนุ่มเฒ่ามีแต่หนุ่มโสดทั้งนั้นเลยเฒ่าๆนะก็ได้คือบ่มีเมียจากบ่นี่เฒ่าโพดมั้งก็จะบ่มีเมียนี่แหละพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะนี่สินั่งดื่มจักหน่อยก่อนนั่งดื่มอันนี้น้ำส้มน้ำส้มเนี่ยจังสิกลับบ้านของดื่มสักพักหนึ่งแหละพี่น้องเอ๋ยนั่นละจังไดกลับบ้านละจ้าพี่น้องมายางเมิดมือมานี่เนาะมายางพี่น้องมาคอยมาช้อปปิ้งมื้อนี้น่ะคอยมาเจ้าเนี่ยพี่น้องปิดหมดแล้วจ้าคอยไปเฝ้าไปซื้อของพี่น้องปิดหมดแล้วจ้าสี่โมงแลงเนาะสี่โมงแลงวันอาทิตย์เพิ่นก็ปิดหมดแล้วพี่น้องเพิ่นปิดหมดแล้วเพิ่นปิดสี่โมงแลงพี่น้องมองมองนี่แต่ก่อนนะรถไฟเอ้ยรถมันแล่นนะมันนี่มันรถแล่นบัดนี้เขาบ่ให้รถแล่นมันซ่อมใหม่เพิ่นเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่หมดถนนน่ะสงสัยบางนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นน้ำพุมั้งเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นน้ำพุเนาะให้คนออกกำลังให้คนได้มานั่งรีแลกซ์หม้องนี้มันออกอ่านบอกพักผ่อนน่ะนะเห็นบ่บ้านเพิ่นกันว่าวันอาทิตย์น่ะสี่โมงแลงปิดหมดบ่ให้คนเข้าเลยปิดอ่าเขาจะเคลียร์คนออกหมดเลยนะเขาบ่ให้คนเข้านะสี่โมงแลงวันอาทิตย์เธอมาทันมาทันกันแล้วแต่เธอนะปิดสี่โมงแลงก็ลุยแล้วว่าสี่โมงแลงปิดพี่น้องกลับบ้านนำกันนะคะไปนั่งเล่นอยู่สวนมีแดดไหมนี่พี่น้องมีแดดแตกต่างจากเมื่อวานกลับสวนน้ำปับบ้านนำกันจ้าไปเจอกันอยู่บ้านพี่น้องจะเบิ่งดูผัวข่อยนั่งถ่ารถเมล์ซะมันอึงไข่เอารถนั่งซึมือคืออึงไข่เนี่ยถ่ารถเมล์ก็นั่งตากแดดน้ำนั่งตากแดด เพิ่น เสร็จรองเท้าเพิ่น นั่งซ้ำอึ้งใครเนี่ยไหมนั่งตากแดดอยู่เนี่ยไหม นั่งตากแดดพาถ่ารถเมล์สิกลับบ้านพี่น้อง อันนี้มองนี่พี่น้องนี่นี่มองนี่มันแข้งหมาเนาะพี่น้องแต่พี่น้องเบิ้ง มันนี่มองแข้งหมาได้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ มองหมาแข้ง แข้งหมาหมาแข้งกระทือกันนะเนาะ เขามาเบิ้งดูอยู่มองนี่ เขาสิมีอันหมาแลนแข่งกันกะนะ เขาสิลงเงินตัวคนนั้น นอกการพนันนี่มันถือกฎหมายอย่างนี้เนาะเขาจะเฮ็ดได้ถูกกฎหมายหมดนี่ ลงเงินกันหมาตัวใดชนะหมาตัวใดแพ้นะ ข้อยเคยมาสองเทือ ก็ไม่ได้ว่าเล่นการพนันนะเพียงแต่ว่าอยากมาเบิ่งมันเป็นยังไงนะ นี่แหละสนามมันอย่างนี้พี่น้อง เขาก็สิปล่อยมาก็สิเล่นแซวสะสามสี่โต จ้ะ พี่น้องรถเมล์มาแล้วจ้า รถเมล์ข่อยมาแล้วก็สิกลับบ้าน นี่แหละรถเมล์มาแล้วพี่น้อง ก็สิกลับบ้านโอเคนะจ้าเจอกันที่บ้าน ลงรถเมล์เลยพี่น้องลงทางยางกลับบ้านแล้วนี่ พอดีเห็นดอกไม้งามๆนะอยากให้พี่น้องเห็นเนาะ ลงรถเมล์แล้ว ทางยางกลับบ้าน ยังไปน้ำกัน